ครับก็สวัสดีทักทาย จาก เอฟ ซี นะครับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สอง ครับบ้านแค่ทรายตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ นะครับวันนี้ก็ ขับรถดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ก็ ครับก็มี เอฟ ซี เนาะเอาเพาหน้าชิลเดอร์ครับมาให้เช็ค เนาะก็มาก็ไม่เจอผมหรอกเนาะผมเดินทางไป ยโสธรครับไปซ่อมฝาให้ให้เขา ครับวันนี้ก็ออก ออกมาซื้ออะไรครับเนาะรื้อเมื่อวาน เนาะเพิ่งรื้อเมื่อวานครับหรือล้างทำความสะอาด ก็เสร็จก็ จดรายการอะไรแล้วก็วันนี้ออกมาซื้อเนาะมันหลายอย่างเนาะออกมาแล้วต้องไปให้คุ้มครับเพราะมันถ้าผิดพลาดขาดเหลือเนี่ยต้องเดินทางสามสิบกว่าโลครับสามสิบห้ากิโลครับ สามสิบห้ากิโล ถึงร้านอะไรจากบ้านผมไปเนี่ย เนาะก็มันก็อาจจะช้า หน่อยครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่อุตส่าห์ ว่ามาจากแถวอุทัยอะเนาะ เอามาเช็ค ก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจัดให้เนาะถ้าดูอยู่ก็ สบายใจได้ครับรื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะได้ประกอบเนาะวันนี้ออกไปนี่ก็ น่าจะประมาณบ่ายๆนะครับได้กลับบ้านนะ เนาะก็เลย คลิปนี้ทำเป็นวิดีโอครับเนาะถ่ายทอดสดสัญญาณไม่มีไม่ใช่แลกตังค์หมดครับ โทรออกก็ไม่ได้เน็ตก็ไม่ได้เติมมาเปียกๆเนี่ยครับไม่รู้มันเติมอะไรให้ เนาะเดี๋ยวจะทำเหมาจ่ายรายปีแล้ว เนาะ ครับก็จะคุยถึงอะไรไล่ไล่ซะยาวเลย เนาะก็จะคุยถึง เรื่องซ่อมฝาไฮดรอลิก นะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาครับ ที่ว่าแก้ไขไม่ตกทำมาเยอะแล้วมันไม่หายสักทีนะครับ เนาะ ถ้าอยากจบโทรมาครับ เนาะโทรมาวีระ จะไปจัดการให้ครับทั่วราชอาณาจักร ครับแก้ไขที่ผมไปทำมาสองฝานี่ก็ นะครับฝาฝาที่ฝาที่สองนี่ ครับเจ้าของก็ถอดใจแล้วทั้งฝาแรกฝาที่สองนะครับเนาะก็เล่นกันมาเปลือแล้ว นะครับทำแล้วแก้ไม่ตกครับยกอืด ล่วง เนาะ วิ่งกลับบ้านหางไม่พ้นดินนะครับเนาะ เจ้าของก็เปลี่ยนปั๊มขาวก็แล้วอะไรก็แล้ว มันก็ไม่หายเนาะผมไปไปทำมันก็ไม่ใช่หมูเนาะไปทำ ก็จริงๆแล้วก็เคยพูดว่าจริงๆฝาห้าพันฝาหกพันหกเนี่ยงานของผมเลยเอาเข้าจริงมันก็ไม่ใช่เนาะต้องไปงมมางาหลาอยู่เป็นสองวันนะครับ เนาะฝาละ เนาะเพราะว่ามันมี มันมีอะไรแปลกๆเนาะเพราะว่าเขาซื้อรถเก่ามามันมันไม่ใช่รถใหม่รถมันไม่ใช่รถ second hand นอก นะครับซื้อรถเก่ารถชาวบ้านมาครับ ก็เจอบรรดาปรามาจารย์เนาะเล่นกันมาสารพัดรูปแบบ ครับอุปกรณ์ข้างในนี่มันเพี้ยนไปหมดนะครับเนาะระบบมันเพี้ยนไปหมดเลย เนาะมันไม่เหมือนมันไม่เหลือเค้าโครงอย่างที่ผมเคยซ่อมเลยอะ เนาะบางครั้งเนี่ยครับที่ผมไปเจอมาเนี่ย ปัญหานิดเดียวครับหาอยู่ครึ่งวันน่ะ เนาะ ครับยกแล้วแตะ control ปั๊บนี่หางยกเลยอ่ะ เนาะขยับ control นิดเดียวหางยกเลยครับทั้งทั้งระบบ auto ทั้งธรรมดาเลี้ยงไม่ได้อ่ะนะครับฝาที่สองที่ผมไปทำเนี่ย เนาะบอกโอ้โห หาหาปัญหาอยู่ อยู่ครึ่งวันเนาะครึ่งวันกว่าครับกว่าจะเสร็จนี่ ตั้งแต่เช้า บ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงอะ เนาะครับบ่าย นะครับมันมันมีนอกเหนือประเด็นครับเนาะสิ่งที่พูดไปเนี่ยบางครั้งอย่างที่ผมทำคลิปไปเนี่ยมันเป็นมาตรฐานครับเนาะมันเป็นฝาระบบแบบถ้ามันยังเป็นมาตรฐานอยู่เนี่ยทำได้ครับแต่ถ้ามันนอกเหนือจากที่ว่าไปแล้วนี่ไม่ใช่ง่ายครับเนาะขนาดตัวผมเองยัง ยัง เจ้าของรถนี่บอก เอาเอาแค่ให้มันยกขึ้นพอว่าอย่างนี้เลยนะ เอาแค่มันยกขึ้นได้ดีก็ดีใจแล้วเนาะผ่านยกขึ้นได้นี่เจ้าของดีใจแล้วบอกไม่ได้แล้วเนาะมันต้องทำผมก็บอกไม่ได้ครับ ต้องทำให้มันครบ ครบวงจรมัน นะครับก็เลย ก็เอาจนสำเร็จครับเนาะใช้ใช้เวลาหน่อยเอาจนสำเร็จก็เจ้าของก็พอใจ เนาะ ครับก็ถือว่าผ่านครับสองฝาที่ไปทำมาครับ เนาะยโสธรครับอำเภอ ไปไปฝาแรกอำเภอพนมไพร ฝาที่สองอำเภอมหาชนะชัย ครับ ก็สำเร็จครับเป็นรถ เป็นรถบ้านๆครับรถที่เจ็ดนี่แหละเนาะแต่แต่มันแก้ปัญหาไม่ตกสักที เนาะเขาก็เขาถึงโทรมาหาผมอะเนาะระยะทางเดินทางไปเดินทางนะครับ เนาะไปกลับพันกว่าโลอ่ะขาละห้าร้อยกว่าโล นะครับไม่ต้องกลัวครับวีโก้พาซิ่ง นะครับไปไปฝาที่สองนี่ก็ไม่ได้คิดดูหน้าดูหลังซะก่อนครับ ออกเดินทางวันศุกร์ เนาะ วันศุกร์หรือวันเสาร์นี่นะไป ไปทำงานได้วันเสาร์หรือวันไปทำงานวันอาทิตย์อะไปเปิดฝาวันอาทิตย์ เนาะไปเดินทางวันเสาร์ไปเปิดฝาวันอาทิตย์ สรุปแล้วร้านอะไรปิดหมดเลยครับแถวอำเภอมหาชนะชัยกับ เอาไปซื้อราศีสไลเนาะร้านอะไรมีอยู่ราศีสไลกับมหาชนะชัย สรุปแล้วประมาณสี่โมงเช้าแล้วเนาะบอกทำอะไรไม่ได้กันนู่นเลยครับ เนาะขับรถไปเที่ยว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองครับมุกดาหาร ครับไปนอนเล่นอยู่คืน เนาะจาก จากมหาชนะชัยไปร้อยสี่สิบกิโลเนาะ ขับสักปิ๊กเดียวเนาะถึง ไปเที่ยวครับไปนั่งเล่นชายโขงไปดูแม่น้ำโขงไม่เคยไปสักที เนาะก็เลยไปเที่ยวชายโขง ครับก็เลย ก็ตีห้าครับตีรถกลับจาก มุกดาหาร ก็มาถึงบ้านก็ประมาณ สองโมงเช้าไงเนี่ยนะ ประมาณสองโมงเช้า ครับก็ไปทำครับก็ฝากเนาะใครมีปัญหาครับจริงๆกะจะไล่เก็บเนาะกะว่าทำเสร็จแล้วก็จะประกาศ ว่าใครมีปัญหาแถวๆนั้นนะยโสธรนะครับว่าใครมีปัญหาก็จะแวะทำร้อยเอ็ดยโสธรร้อยเอ็ด เนาะสรุปแล้ว ครับติดติดเผาหน้าเนาะเขาเอามาให้เขาเขาไม่โทรมาหาก่อนด้วยอ่ะอึกอักเข้ามาเลยผมเดินทางไปถึง จะครึ่งทางแล้วมั้ง เจ้าเจ้าของโทรมาบอกผมเอาฝา มาให้เนี่ยว่างั้นโอ้โหทำไงแล้วเวย เนาะก็เลยพอดีพวกแม่บ้านเด็กๆเขาอยู่บ้าน ให้ลูก บอกเอาลงให้พ่อทีเนาะกันนั่นเนี่ยเอาลงไว้นั่นเนี่ย เดี๋ยวทำงานเสร็จก็กลับมาทำครับ ก็ถึงแวะที่นู่นไม่ได้เนาะก็มี เอฟ ซี จะให้ไปทำอยู่รายนึงอยู่ร้อยเอ็ด ก็บอกเดี๋ยว เนาะกลับไม่ได้บอกได้กล่าวใครเลยเนาะเขาก็บอกว่า ครับเดี๋ยวมีโอกาสไปใหม่ไม่ต้องกลัวครับเนาะก็ฝากด้วยใครที่มีปัญหา ฝาไฮดรอลิกครับ ยกอืดยกอือยกไม่เด้งไม่เดาไม่เฮาเหมือนเจ้าของแล้วก็ ครับจัดให้เนาะ เอาจนเจ้าของพอใจแหละ เนาะก็ไล่ไป ไล่ไปทีละอย่างละอย่างนะอย่างที่ผมไปทำเนี่ย ผมก็แก้ไขที่ฝาก่อน เนาะลืมครับลืมไปหลายอย่าง ไม่ได้เอาตัววัดแรงดันไป เนาะก็แก้ไขที่ฝาก่อน เนาะจนมันแก้ไขที่ฝาว่าดีแล้ว ถูกใจผมแล้วเนี่ย ก็ลองเลยครับใส่เข้าไปถ้ามันยังยกอืดยกอืดก็ ไม่ต้องทำอะไรมากครับเปลี่ยนปั๊มอย่างเดียวจบเนี่ยครับที่ผมผมไปทำสองเจ้านี่ต้องเปลี่ยนปั๊มขาวทั้งสอง เจ้าครับ เขาก็บอกว่าผมผมผมเพิ่งเปลี่ยนปีกายเนี้ยว่างั้น บอกไม่รู้อ่ะก็ดูเอากันแล้วกันครับพอเปลี่ยนใหม่แล้วมันยกเร็วอ่ะ เนาะก็แสดงว่าปั๊มมันหมดสภาพ ครับสาเหตุที่ทำไมมันมันรับทานปั๊มขนาดนั้นนะครับ อันนี้เจ้าของเขาเล่าให้ผมฟังเองเนาะ คือระบบมันไม่ตัดครับฝาไฮดรอลิกเนี่ยแตะนี่ร้อนจีเลยครับใช้งานเนี่ยบอกโดนไม่ได้เลยสะดุ้งเลย เนาะผมก็เดาว่าระบบมันไม่ตัด นะครับก็ไปเจอหลายๆอย่างเนาะก็ถึงบอกว่าเนี่ยครับ ท่านใดที่จะซื้อรถเก่ารถชาวบ้านรถที่เขาใช้แล้วเนี่ยครับ ดู ดูดูหน่อยเนาะอย่าไปเห็นแก่ของถูก นะครับ เนี่ยฝาฝาที่สองที่ผมไปเจอเนี่ย นะครับหลอดได้ท้องตลาดหาอุดไม่ได้หาไม่ได้ครับตอนแรกกะจะใส่ให้มันเป็นระบบมาตรฐานไว้เนาะ control ใหญ่สุดครับแดงแดงสองแดงหมดแล้ว เนาะได้ได้เท่านั้นแหละ ยังยังโชคดีครับแดงสองแดงยังใช้ได้ที่ผมเคยเจอมาแดงสองแดงยังใช้ไม่ได้สรุปแล้วต้องเอา control เก่า ใส่เข้าไป อันนี้ใส่ control ได้ครับหลอดได้หาไม่ได้เนาะต้องสั่งลงกลึงครับให้เจ้าของเขาผมเอาตัวอย่างไปให้ดู บอกแล้วก็ยกกระบอกไปแล้วก็ให้เขากลึงมาสองตัวครับตอนไปเลยปิดหัวปิดท้ายเพราะมันใส่ unload วาล์วไม่ได้ เนาะใส่เข้าไปร่วงตุ๊บเลยครับพอคว่ำลงมาผมสงสัยแต่ทีแรกแล้วที่ผมเปิดอ่ะเนาะ ความความกระบอกนี่ unload วาล์วร่วงตุ๊บเลยบอกอะไรวะ นั่นแหละครับมันถึงเกิดปัญหาเนาะ โอ้โหเก่งครับคนที่ทำก่อนผมนี่เก่ง เนาะไอ้หลอด unload วาล์วอะครับไอ้หลอด ปลอกที่ใส่กับไอ้ตัววาล์วน่ะ สงสัยน่าจะลอยกลึงกันมาครับเนาะผมดูแล้วไม่ใช่ของท้องตลาด นะครับเพราะโอ้โหเส้น ไม่ได้มีความเรียบอะไรเลยเนาะใส่เข้าไปตึงผมว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้วะมานั่งพิจารณาดูโอ้มันเป็นงานสร้าง เนาะงานงานสร้างครับ ลงกลึง แต่กลึงหยาบเป็นหนังกระโปกเลยอะ ครับก็ไปเจอ นะครับเนาะผมก็ถึงบอกกับเจ้าของเขาบอกว่าถ้ามันง่ายอ่ะมันคงไม่เจ้าของคงไม่ต้องโทรมาหาผมอะเนาะคือผมไปแล้วนี่ยังไงก็ต้องเอาให้สำเร็จนะเนาะ ก็ถึงบอกว่าบางครั้งคนทำก็ปวดหัวเหมือนกันครับ เนาะที่ไปทำเนี่ยเพราะว่า เจ้าของเขาก็ตั้งความหวังไว้สูงเนาะเขาก็กล้าจ่ายค่าน้ำมันค่าแรงให้ผมอ่ะก็เรียกว่าก็ราคาสูงแต่ผมไม่บอกว่าเท่าไหร่อะเนาะโอนก่อนด้วยเนาะเจ้าของก็ใจถึงครับทั้งสองทั้งสองรายเลยเนาะผมบอกผมขอค่าน้ำมันเท่านั้นเท่านี้โอนมาให้ผมก่อนได้ไหมเขาบอกเอาเลยครับโอนเดี๋ยวนั้นเลยแล้วเขาก็ส่งบิลมาให้ดูผมก็ห่อเลยเนาะมีค่าน้ำมันแล้วจะไปกลัวอะไรนะ ครับสรุปแล้วก็ได้ผลครับนะครับก็ฝากด้วยเนาะใครที่มีปัญหาครับฝาไฮดรอลิกครับห้าพัน หกพันหก หกพันหกร้อยสิบนะครับถ้ามีปัญหาครับแก้ไขกันได้หาช่างแถวบ้านทำได้ก็ทำกันไปครับผมไม่ได้ว่าอะไรเนาะแต่ถ้าทำแล้วมันยังไม่จบสักทียกจริงๆยกแล้วมันอืดมันอื้อเนี่ยครับมาครับโทรมานะครับผมรับประกันจบครับไม่จบไม่กะยังไม่กลับบ้านอ่ะทำจนทำจนทำจนจบแหละเนาะก็ไล่ไปทีละอย่างละอย่างมันไม่จบให้มันรู้ไปทีเนาะครับก็เล่าสู่กันฟังเนาะก็ฝากไว้อีกครั้งครับมีอะไรอีกล่ะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เนาะครับถูกใจก็นะครับถ้ามีปัญหาครับก็โทรมาเลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สองครับเรื่องค่าแรงค่าเดินทางก็ตกลงกันก่อนเนาะตกลงกันได้ครับตามระยะทางเนาะไกลก็แพงหน่อยค่าน้ำมันครับมันมันพูดถึงค่าน้ำมันมันไม่ได้มีแต่ค่าน้ำมันครับเนาะมันก็มีค่าสึกหรอค่าอะไรผมก็คิดบวกไปแล้วครับวันหนึ่งก็ผมก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางอะเนาะมันการสึกหรอมันมีครับครับแต่ผมรับประกันครับว่าทำแล้วจบเนาะทำแบบแล้วใช้ใช้ได้ยาวๆอ่ะครับก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า สองบ้านแคทรายตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ